สวัสดีครับ อ ตอนนี้ผมกำลังซ่อม ทิมปานี ของโรงเรียนนานาชาติชลบุรีนะครับแถวเจริญกรุง ปัญหาของตัวนี้นะครับอบอกกันครับตัวนี้เป็นของพรีเมียร์นะครับ นะครับ แปดสองแปดนะครับเป็นรุ่นรุ่นก็ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับเพราะระบบ paddle ตรงเนี้ยตอนเนี้ย ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็ ระบบนี้น่าจะไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับอันนี้เป็นระบบล็อกล็อกด้วยลูกปืนนะครับในนี้จะมีลูกปืนเป็นตลับอยู่ข้างในนะครับ กดขึ้นไปกดลงนะครับก้านตัวนี้ เป็นตัวส่งให้ให้ตัวนี้ขึ้นลงนะครับเมื่อเวลาที่อ่าเราเล่นเราจะสังเกตว่าเราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่ามันค้างแล้วมันเอาขึ้นเอาลงไม่ได้เลยที่ paddle เนี่ยนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวก้านตัวนี้เป็นตัวปรับให้ ให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเป็นการตั้งเป็นการจูนในตัวเกี่ยวกับ paddle นะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าตอนนี้มันใช้ไม่ได้นะครับทีนี้ทำไมทำไมถึงเครื่องอยู่เฉยๆแล้วหนังกลองเนี่ยทำไมถึงใช้ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณว่านะครับพอหนังกลองเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆปุ๊บสเปซด้านข้างมีมากขึ้นนะครับจังหวะที่ไอ้ตัวเนี้ยตัวก้านตัวเนี้ย มันโดนจูนให้ ให้มาพอดีนะครับพอสเปซกว้างขึ้นหลังจากใช้ไป ห้าหก ปีเนี่ยครับด้านข้างอ่ะจะเกิดรอยแล้วก็เหมือนหนังจะหย่อนหย่อนนิดๆนะครับหมดสภาพแล้วนะครับเพราะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นสเปซที่มันเหลือเพราะนั้นมันเหลือปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะทำให้หนังมันคลอนไปไปซ้ายขวาในขณะที่เราปลด paddle เนี่ยมันจะมีสูงเพราะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ทิศทางมันไม่จูนลงจูนลงไม่ไม่ลงตัวนะครับแต่ทีเนี้ยอ่าตรงนั้นโอเคผมพอเข้าใจได้แต่เนี้ยพอพอถ้าสมมติมีปัญหาปุ๊บเราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับก็คือเรื่องตรงนี้แต่ที่มันปรับไม่ได้นะครับก็เพราะว่า ตอนนี้นะครับมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับผมเพิ่งเจอนะครับก็คือเจ้าตัว paddle ตัวนี้ มีการคลอนนะครับแล้วผมก็มาเปิดมา หงายดูนะครับก็ปรากฏว่ามันเป็นน็อตปกติมีสามใบนะครับ ใบนี้ใบเล็กสุดเป็นน็อตที่เขาเอาน็อตจูนของหนังกลอง พวก snare หรืออะไรเนี่ยมาใส่แทนนะครับทีนี้พอมันมันด็อกแดกด็อกแดกเนี่ยครับมันก็เกิดปัญหานะครับปัญหายังไงนะครับเดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับตอนนี้ผมได้ผมพอเห็นพวกผมเตรียมน็อตแล้วที่เป็นเป็นน็อตที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งก็คือใช้ได้เลยครับมันต้องล็อกตัวเมียด้านหลังด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เขาใส่มาแบบ ใส่มาเฉยๆ นะครับโดยที่ไม่มีตัวเมียเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้ มันส่งผลยังไงนะครับมันส่งผลให้เป็นแบบนี้ นะครับส่งผลให้ คนผู้เล่นไม่สามารถหมุนก้านนี้ได้เนื่องจากว่าตัวนี้มันงอ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันงอมันไม่ตรง ไหมครับ อ่าทีเนี้ยผมก็อันดับแรกผมต้องซ่อมตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับอ่าทีนี้จะล็อกล็อกไม่ล็อกเนี่ยที่เสียงเนี่ยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ผมบอกว่าเป็นตลับลูกปืนอยู่ข้างในนะครับเรียงกันประมาณไม่ถึงสิบลูกนะครับเอ่อมันจะมีหน้าที่หมุนตรงนี้ปรับองศาตรงนี้ให้ขึ้นลงนะครับตรงนี้ให้ขึ้นลงเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้องศามันนะครับที่ที่ควรจะเป็นกับหนังกองที่มีอยู่ปุ๊บมันจะค้างและไปไหนไม่ได้เลยเพราะนั้นไอ้ตัวนี้เป็นตัวหมุนนะครับเป็นตัวจูนเพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำก็คือมันหมุนไม่ได้นะครับผมต้องซ่อมตรงนี้ก่อนให้กลับมาตรงเห็นไหมครับ งอ เนี่ยครับนี่คือปัญหาที่ มักจะเจอ เจอบ่อยๆนะครับแต่ว่าแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าบังเอิญรุ่นนี้บังคับด้วยก้านตัวนี้นะครับในการล็อก paddle นะครับเพราะนั้นต้องซ่อมจากตรงนี้ก่อนแล้วก็ถึงจะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับโดยรวมแล้วเครื่องอ่าสามตัวที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรผมล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็พร้อมกับเปลี่ยนหนังใหม่นะครับรอบนี้นะครับจะใช้หนังใหม่นะครับมีให้เลือกเอ่อมีสองยี่ห้อหลักๆที่ผมใช้ก็คือ อี แวน กับ เอ่อ Remo นะครับแต่รอบนี้ผมเลือกใช้เอ่อ อี แวน นะครับเพราะว่า มันด้วยสเปคของรุ่นกับหนังเนี่ยมันห่างกันครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยผมต้องเอาขอบกองเนี่ยไปเทียบหรือหนังเก่าเนี่ยไปเทียบที่ร้านนะครับเพื่อเบิกหนังกองใหม่ออกมานะครับทีนี้ก็เตรียมตัวพอผมซ่อมระบบพวกนี้เสร็จปุ๊บผมก็ใส่หนังได้เลยนะครับเพราะว่าระบบกลไกพวกนี้เวลาผมล้างเนี่ยล้างเสร็จปุ๊บแบบผมใส่น้ำมันหยอดจะบีหมดแล้วจะเห็นว่ามันกลับมาเงางามนะครับเพราะว่า paddle เนี่ยอยู่ข้างล่างสุดเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครหรือวงไหนที่จะยกขึ้นมานะครับทำอะไรเขาไม่ค่อยได้หรอกครับเขาแข็งแรงนะครับแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดตอนนี้มันคือมันเกิดจากที่น็อตตัวเมียหลุดแล้วเจ้าของคนเล่นก็คงไม่รู้พอมันหลุดออกมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยน็อตมันหายมันก็เลยเป็นแบบนี้แล้วเขาก็หาน็อตอะไรมาใส่ก็ได้คิดว่าทดแทนได้จริงๆแล้วมันจะส่งผลให้ถึงขนาดนี้เลยนะครับว่ามันงอนะครับเพราะมันวิ่งไม่ตรง นะครับใช้งานทุกวันทุกวันก็ต้องงออันดับแรกเดี๋ยวผมจะซ่อมตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าใครมีปัญหาตรงนี้ก็ปรึกษาได้ครับหรือว่าให้ผมเนี่ยเข้าไปตรวจเครื่องในโรงเรียนก็ได้ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆครับจาก My Music ขอบคุณครับสวัสดีครับ